เอาละค่ะกลับเข้ามาช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยแม่เพนกวินออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าอาการลูกทรุดหนักมากไม่ดีแล้วถึงขั้นกระเพาะย่อยตัวเอง
ครับ อืมอืม
หลายคนก็ไปหาข้อมูลมาเยอะมากว่ามันย่อยตัวเองได้จริงหรือไม่มียืนยันว่าไม่มีค่ะ
อืม อืม
คุณหมอบอกแล้ว
อืม
คุณจะพูดอะไรปะ
แบบป่ะป่ะป่ะ
ว้าวเห็นว่าคุณก็จะเสริมอะไรไม่มีค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ราชทัณฑ์เองก็มีการเผยแพร่เอ่อต้องเอาข้อมูลมาสู้ค่ะ ว่าตอนนี้สุขภาพของเพนกวินตกลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างทำให้คุณธวัชชัยชัยวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกเนี่ยต้องออกมาชี้แจงอาการของเพนกวิน เขาจะตรวจสุขภาพของเพนกวินทุกวันทุกวันจริงๆอะนะคะ เอ่อ เจ็ดโมงครึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่ากวินยังรู้ตัวดีคุยรู้เรื่องแต่มีอ่อนเพลียริมฝีปากแห้ง ไม่มีอาการเวียนศีรษะและวูบก็ทำกิจวัตรประจำวันได้ แต่ว่ายังคงปฏิเสธการรับประทานอาหาร ดื่มน้ำเกลือแร่ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ให้สายน้ำทางเลือดดำ ปฏิเสธการเจาะวัดระดับน้ำตาลปลายนิ้ว สัญญาณชีพทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่มีไข้ไม่เจ็บคอนะคะ อุณหภูมิ สามสิบหกจุดสอง อัตราการเต้นของหัวใจ หกสิบ ครั้งต่อนาที เขาวัดถึงการอัตราการหายใจเลยนะคะ ความดันโลหิตไม่สูงด้วย หนึ่งร้อยสิบห้าต่อหกสิบเก้า น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ ระดับออกซิเจนปลายนิ้ววัดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาการของพริตไม่ได้ทรุดหนักตามกระแสข่าว อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์ค่ะ แล้วก็พยาบาลไปตรวจทุกวัน พบเพียงอ่อนเพลีย รอแล้วก็มีแผลจากการหกล้มอ่ะ เจ้าหน้าที่เคยบอกก่อนหน้านี้นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยอาการของรุ้งปนัสยาก็ปฏิเสธการรับประทานอาหาร แต่ว่ารุ้งงดมื้อเย็นมื้อเดียวนะคะ ดื่มเกลือแร่ น้ำผลไม้ น้ำดื่มแล้วก็นมเท่านั้น ตรวจเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีก็รู้สึกตัวดี สีหน้าปกติคุยกันรู้เรื่องช่วยเหลือตัวเองได้อาการปกตินะคะ น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ไม่อ่อนเพลีย ไม่เวียนหัว ทำสภาพร่างกายถือว่าปกตินะคะ แล้วก็เมื่อวานแม่สัมภาษณ์บอกเนี่ยจะมีคนติดเชื้อเยอะแยะในในในราชทัณฑ์ในเรือนจำไม่จริงค่ะ ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม และผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงทุกรายตอนนี้ผลเป็นลบ เท่ากับว่าตอนนี้ที่ติดคนเดียวก็คือจัสตินชูเกียรตินั่นเองนะคะ
ครับ
ส่วนคนอื่นๆค่ะพริต อานนท์ พานุพงษ์ ชัยอมร ตรวจแล้วผลเป็นลบค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อวานนี้ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาบริเวณหน้าศาลอาญารัชดาภิเษกครับแกนนำแนวร่วมกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยเดินทางไปร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่นะไปยื่นจดหมายแล้วก็รายชื่อผู้สนับสนุนเรียกร้องให้ประกันตัวแกนนำกลุ่มราษฎรเจ็ดคนอานนท์นำพาพานุพงษ์จัดนอกชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์
อืม
ปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลพริชชีวรักษ์ชูเกียรติแสงวงปริญญาชีวินกุลปฐมพร้อมเปิดปราศัยที่บันไดศาลนะครับ
ค่ะ
กล่าวโจมตีและเรียกร้องให้ผู้พิพากษาลงมารับจดหมายด้วยตนเองแม้เจ้าหน้าที่จะประกาศให้อยู่ในความสงบก็ไม่เป็นผลผู้ชุมนุมโห่ไล่อย่างต่อเนื่อง
อืม
บ่ายสองครึ่ง คุณแม่เพนกวินสุรีรัตน์ชีวรักษ์ให้สัมภาษณ์ตอบโต้การแถลงข่าวของกรมราชทัณฑ์ที่พูดถึงอาการของเพนกวิน
ค่ะ
บอกว่าเพนกวินอาการหนักจริงเพราะเป็นคนขับถ่ายเองตนเชื่อลูกของตนถ้าใครสงสัยก็ถามตนเพนกวินสาหัสและไม่อยากให้รักษาในโรงพยาบาลราชทัณฑ์เพราะคนติดโควิดเยอะมาก เราจะดูแลด้วยตนเองรักษาเองไม่ดีกว่าหรือข้างในมีแต่คนหนีตายทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ประกันตัวคุณจะรับผิดชอบอย่างไรรับผิดชอบด้วยชีวิตของคนที่คุณรักหรือ สิบห้านาฬิกานะครับยังไม่มีตัวแทนผู้พิพากษามารับหนังสือและก็รายชื่อเบญจาอปันวิ่งขึ้นบันไดศาลโปรยเอกสารรายชื่อที่รวบรวมมาทั้งหมดรอบบันไดศาลและปราศัยต่อด้วยความคับแค้น บอกว่าให้ปล่อยเพื่อนเราที่กำลังจะตาย ศาลเนี่ยทำการปิดประตูอาคารตำรวจเตือนผู้ชุมนุมหน้าศาลอย่าฝ่าแผงเหล็กเข้ามาผู้ชุมนุมโห่ใส่ตะโกนตอบโต้กันอย่างดุเดือดนะครับ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็คือทนายความของจำเลยเนี่ยมาพบกับเบญจาเชิญไปพูดคุยในศาลเป็นการส่วนตัวผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศตึงเครียดนะครับตำรวจเนี่ยประกาศเตือนการจัดกิจกรรมฝ่าฝืนทั้งประกาศเรื่องของการห้ามชุมนุมประกาศโควิดต่างๆและการจัดกิจกรรมบริเวณศาลอาญาเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลอย่างชัดเจนนะ แต่ว่าทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็ไม่ได้หยุดอะไรนะครับประกาศระดมพลมวลชนเดินทางเดินทางมาที่ศาลอาญารัชดากดดันให้มีคำสั่งปล่อยชั่วคราวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกคุมขังอยู่ ประกาศว่าเพื่อนเรากำลังจะตาย ไม่มีความเป็นมนุษย์กันเลยหรือความยุติธรรมคือสิ่งที่ต้องพึงมีแต่แรกไม่จำเป็นต้องร้องขอนะครับ ต่อมาตำรวจชุดควบคุมฝูงชนพร้อมกำลังพลและก็รถควบคุมผู้ต้องหาเข้ามาในพื้นที่ผู้ชุมนุมก็ไม่พอใจกดดันให้รถควบคุมฝูงชนเนี่ยออกจากบริเวณด้านหลังศาลอาญาไป เกือบเกือบห้าโมงเย็น TWITTER ของไอลออ้างคำประกาศของเบนจาที่ประกาศว่าศาลเลื่อนการอ่านคำสั่งไปเป็นวันพรุ่งนี้ทางออนไลน์แต่ประชาชนก็ยังคงยืนยันจะไม่ออกจากพื้นที่ศาลจะปักหลักจนกว่าจะปล่อยเพื่อนเราแล้วก็ประกาศขอให้แนวร่วมที่อยู่หน้าศาลฎีกาคือเขาจะมีกิจกรรมยืนหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีทุกเย็นนะ
อืมอืมอืม ค่ะ
เดินทางมาที่ศาลอาญาเพื่อรอการอ่านคำสั่งปล่อยเพื่อนเราแต่สุดท้ายจนถึงตอนเย็นศาลไม่พิจารณาปล่อยตัวครับ
อย่างไรก็ตามคำให้สัมภาษณ์ของแม่ที่หลายคนไม่สบายใจนะ
อืมอืม
สุรีรัตน์บอกว่าหากวันนี้ผลออกมาว่าเพนกวินไม่ได้รับการประกันตัว สิ่งที่เกิดขึ้นเท่ากับเจตนาให้เพนกวินเสียชีวิตอย่างทรมาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ลูกชายไม่ควรจะได้รับ หากอยากให้เพนกวินต้องจบชีวิตก็ขอให้ศาลพิจารณาออกคำสั่งให้ประหารชีวิต ไม่ควรให้ต้องอยู่อย่างทรมานขนาดนี้
ย้อนกลับไปราชทัณฑ์บอกแล้วว่าอาการเพนกวินเป็นอย่างไร
ไม่เชื่อ
อยู่ในความดูแลของคุณหมอคุณพยาบาลนะ
อืมอืม อืม อย่างไรก็ตาม สิบแปดนาฬิกาค่ะ กฤษดางนุจจรัตน์ก็ยังคงเป็นทนายความให้เหรอก็ไหนบอกว่าเขาไม่แต่งตั้งแล้วไงเออ
อืม เขาถอนทนายแต่ทางนี้คือฝั่งขอยื่นประกันตัวไง ไม่แน่ใจเรื่องขั้นตอนเหมือนกันอืมอืม
ใช่ป่ะก็ในเมื่อคุณถอนทนายแล้วนี่แต่
คุณขอไม่รับกระบวนการยุติธรรม
ใช่ เอ่อ ทนายความของแกนนำคณะราษฎรบอกว่าศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยจำเลยชั่ว เอ่อ ขออภัย ไม่ปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งเจ็ดคนนะคะ ชี้ว่าไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมค่ะ ทนายบอกว่าที่ยื่นไปก่อนหน้านี้เนี่ย ศาลเคยให้ปล่อยไปแล้ว สาม คน คือสมยศ หมอลำแบงค์ และไผ่ดาวดิน ดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่ศาลจะไม่อนุญาตประกัน เอ้า ไปคิดแทนศาลไม่ได้นะจ๊ะ ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเรือนจำกำลังระบาดเป็นอย่างมาก ตรงนี้เขาก็บอกแล้วว่าที่ติดมีจัสตินคนเดียวคนอื่นไม่ติดผลเป็นลบเขาก็ตรวจอยู่
อืมอืม
อ่า แล้วก็แกนนำก็ไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน ส่วนจะทำยังไงต่อไปตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะคะ เพราะว่าบรรดาแม่ทุกคนก็ช็อก แม่จำเลยทุกคนก็ช็อก ไม่คิดว่าศาลจะไม่อนุญาตให้ประกัน ส่วนจะยื่นประกันอีกทีเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
ครับผมตั้งข้อสังเกตการให้สัมภาษณ์ของทนายความกลุ่มนี้นิดนึงคือเขาพยายามจะบอกว่าแกนนำไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
อืม อืมอืม อืม ไม่ยุ่งเหยิงกับ
ไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแต่เขาจะไม่พูดถึงเรื่องของการทำผิดซ้ำผิดเงื่อนไขศาลก่อนหน้านี้เลยนะ
อ่า ใช่ใช่ ใช่
เพราะต้องไม่ลืมว่าคนที่ไม่ได้รับการประกันตัวก่อนกลุ่มนี้เนี่ยคือก่อนหน้านี้ได้รับการปล่อยชั่วคราวไปหลายรอบแล้ว
สี่ครั้ง อืม
และศาลตั้งเงื่อนไขว่าห้ามไปทำผิดซ้ำในข้อหาเดิม
ค่ะค่ะ
เพราะผมจะไม่ผิดอย่างน้อย สองสาม รอบอะที่ศาลตั้งเงื่อนไขแบบนี้แล้วคุณก็ทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำ
อืม อืมอืม
อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่ศาลเชื่อว่าถ้าปล่อยออกมาก็มีโอกาสที่คุณจะไปทำผิดซ้ำอีกก็เลยไม่ปล่อยชั่วคราว
อือฮึ อืมอืม
แต่ทนายความไม่พูดเลย
ก็เป็นจุดอ่อนไง เพราะรู้ว่าเป็นจุดที่สู้คดีไม่ได้ตรงนี้ไง
อืม ใช่ใช่
นะ
กฤษดาเนี่ยยอมรับว่าไปพูดคุยกับเบญจา
ค่ะ
ว่าแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมาก
อืม
เพราะศาลนั่นแหละที่ขอให้มาคุยกับน้องๆ
ค่ะ
และอธิบายว่ากระบวนการพิจารณาเนี่ยเป็นอย่างไร
ศาลเมตตานะ เพราะถ้าไม่เมตตาปุ๊บเนี่ย คดีมานะจ๊ะ
อืมแต่ทางทนายความก็ยอมรับเองว่าเขาไม่เชื่อ
อืม นั่นป้าเป้า ป้าเป้า อืม
คิดแต่เพียงว่าต่อสู้ต้องสู้เพื่อความยุติธรรมเหมือนกับเพนกวิน ส่วนแม่เพนกวินก็ช่วยบอกว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็อย่ารบกวนสถานที่ราชการศาลเป็นสถานที่ราชการผู้พิพากษาก็เป็นอำนาจตุลาการ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอำนาจของประชาชนนั่นแหละส่วนที่วันนี้มีการนำตำรวจควบคุมฝูงชนเข้ามาเรารับไม่ได้ยืนยันว่าเราเสนอเงื่อนไขทั้งเจ็ดคนเหมือนกับสามคนที่ได้ประกันไปก่อนหน้านี้แต่ทำไมไม่ให้ประกัน
ค่ะ
คือต้องย้อนกลับไปนิดนึงอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องทำความเข้าใจอีกนั่นแหละ
อืม
จำได้ไหมหมอลำแบงค์
อืมอืม
ตอนนั้นเนี่ยที่ยื่นประกันสามคนหมอลำแบงค์เป็นคนเสนอเงื่อนไขมากกว่าคนอื่นก่อนตอนแรก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งศาลท่านเองก็ยังไม่ได้พิจารณาให้ประกันตัวณวันที่คุณยื่น
ค่ะ
ศาลเรียกมาคุยอีกรอบหนึ่งก่อน
ใช่
แล้วพอหมอลำแบงค์ยืนยันว่าจะทำตาม
อืม
ศาลถึงพิจารณาปล่อย
แต่ตอนนั้นคือ คือแยกพิจารณา เพราะว่ายื่นเหตุผลมาไม่เหมือนเพื่อนว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ใช่ อ่า ใช่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ปล่อยตั้งแต่วันที่ยื่น
อ่า อ่า
เรียกมาคุยอีกรอบแล้วพอโอเคก็ปล่อยเช่นเดียวกันกับอีกสองคน
อ่า อ่า อ่าไผ่กับสมยศ
ยื่นเสร็จ คุยกัน
อ่า
เรียกมาคุยยอมรับเงื่อนไขทั้งหมดทั้งมวลก็ปล่อย
อ่า อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่ายื่นแล้วศาลท่านจะไม่สนใจ
ค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนั่นแหละจะยิ่งทำให้ศาลท่านพิจารณาสิ่งต่างๆได้ยากขึ้น
ดูผู้ใหญ่ก็แล้วกันเมื่อวานนี้ชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาพรรคก้าวไกลพร้อมสสอย่างเช่นรังสิมันต์โรมสุทธวรรณสุบรรณค่ะสุทธวรรณสุบรรณนี่เป็นคนที่ตอนหลังๆเนี่ยไปยื่นประกันตัวแกนนำแทนคุณเจี๊ยบเพราะคุณเจี๊ยบแกหมดโควต้าไงแล้วก็มีเจี๊ยบอมรรัตน์อมรัตน์ค่ะเดินทางไปสังเกตการณ์ในการยื่นขอประกันแกนนำด้วยนะคะชัยธวัฒน์พูดว่าอะไรชัยธวัฒน์บอกว่านี่จะเป็นฟางเส้นสุดท้ายนะหากไม่มีคำสั่งให้ประกันตัวคงจะทำให้เกิดวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมไทยประชาชนทุกกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมคงจะเดินหน้าในการตรวจสอบการใช้อำนาจของผู้พิพากษาถามว่าตรวจสอบยังไงการไปเอาประวัติท่านและประวัติคนในครอบครัวมาเผยแพร่แล้วไปล่าแม่มดใช่วิธีการแบบนี้หรือเปล่าคุณชัยธวัฒน์ตอบหน่อยผู้สื่อข่าวถามว่าเออก็อันนี้ก็ว่ากันไปเบญจาไม่จบแค่นั้นเมื่อวานนี้ก็เลยมีคนออกมาสมทบในการชุมนุมนะคะที่ที่บริเวณหน้าศาลนะคะจนกระทั่งประมาณสี่นาฬิกาค่ะ
อืม
จึง ไม่ใช่สี่นาฬิกาขออภัยยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกาคือสี่ทุ่มจึงได้ยุติการชุมนุมไปแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนไปร่วมชุมนุมเป็นจำนวนหนึ่งนะคะ ที่หน้าศาลนะคะแล้วก็ประกาศยุติบอกว่าวันนี้จะมาใหม่คุณโก้แต่ว่าช่วงที่ไปเนี่ยนะคะก็มีรถจีโน่สี่คันไปประจำการอยู่นะคะแล้วก็ประมาณ
ครับ อืม
ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีเพจ Army of Anarchy เนี่ย ระบุว่าสถานการณ์เสี่ยงถูกสลายการชุมนุมมีการเติมน้ำในรถจีโน่อะก็ว่ากันไปแต่ว่าแนวร่วมเขาประกาศหยุดการชุมนุมคือเบญจาประกาศตั้งแต่สามทุ่มครึ่งว่าให้ยุติการชุมนุมแล้วก็ให้เดินทางกลับบ้านแล้วเดี๋ยววันนี้มาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ
เบญจาเบญจาจะโดนว่าไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะสองหมื่นนะลูก
<sighs> คือคือคุยกันด้วยเหตุผลแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะว่าไงเหมือนกัน
ท่านอดีตท่านอธิบดีพิพากษาคุณชูชาติก็บอกว่าอันเนี้ยเข้าข่ายความผิดละเมิดอำนาจศาลชัดเจนนะคะแล้วท่านก็บอกว่าอย่างนี้มีโทษก็คือประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลเป็นการทำผิดคือละเมิดศาลตาม
อืม อืม
ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบเอ็ดอนุหนึ่งโทษคือจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
อืม
แล้วท่านก็บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่หน้าศาลต้องลงโทษให้หนักตามที่สามารถลงโทษได้ตามกฎหมายจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างให้แก่บุคคลอื่นๆที่จะกระทำเช่นนี้อีก
ฝากอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
เรื่องอะไรคะ
อยากเห็นน้ำยา ดี อี เอส อ่ะ เมื่อวานที่แชร์ข้อมูลผู้พิพากษาจัดการหน่อยเหอะ ไม่ไหวละ
คุณไปถามกลุ่มพี่เจนสิว่าเขาเจออะไรมา
สชอ
เออถาม
ที่ไปคุยกับท่านรัฐมนตรี
อ่าอะอะ
ขอให้ท่านรัฐมนตรีทำงานแต่สุดท้ายเนี่ย
อะอะ อะอะ อะอะ
ไปดูไปดูในสชอแล้วกันเกิดอะไรขึ้น
อะอะ ค่ะเอาละค่ะหยุดสองวันนี้นะคะเสาร์อาทิตย์ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะแล้วเดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ